อ้วนเกินร้อยใจเกินรัก บทประพันธ์โดย สวิชยา ให้เสียงภาคโดยมาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ห้า เจอเทรนเนอร์โหด ถัดมาอีกหลายวัน ภูสิตาต้องไปทำงานจึงตื่นแต่เช้า เพราะเธอมี training ให้ลูกค้าในช่วงราวๆเก้าโมงเช้า หัสพรมองตนเองในกระจก และทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อีกแล้ว คงเป็นเพราะเสื้อยืดสีดำลายเดวิลกระมัง ที่ทำให้หล่อนไม่มั่นใจในตัวเอง วันก่อนภูสิตาเห็นนิ้วป้อมๆ กดสั่งซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ร้านประจำตอนนอนดูไลฟ์ขายของ แม่ค้ามีรูปร่างพอๆกับหัสพร หล่อนจึงคะเนไซส์ได้ไม่ยาก ได้ยินหล่อนเปรยแว่วๆว่า ซี เอฟ เสื้อไปทั้งหมดสิบตัว ยังไม่รวมกางเกง กระโปรง และเดรสอีก ภูสิตาเหล่มองตู้เสื้อผ้าที่ทางหอพักแถมให้ คิดไว้ว่าจะแบ่งคนละครึ่ง แต่พอเห็นจำนวนเสื้อผ้าที่สาวนักช็อปสั่งซื้อ ที่บริษัทขนส่งน่าจะมาส่งในอีกวันสองวันนี้ ไม่แคล้วต้องซื้อตู้เสื้อผ้าเพิ่มแน่ๆ ไปกันเถอะหันษา ถึงวันดีเดย์ที่หัสพรต้องจรดปลายปากกาเซ็นสัญญาซื้อชั่วโมง พี ที แล้ว เนื่องจากแผลหกล้มและฟกช้ำที่เกิดจากการถูกรถชนทุเลาขึ้นมากแล้ว น่าจะเริ่มเข้าฟิตเนสได้แล้ว เสื้อตัวนี้ไม่เหมาะกับหันษาเลย งั้นก็ใส่เสื้อกีฬาของพี่ไปก่อนไหมล่ะ หล่อนส่ายหน้าพรืด ใส่แค่วันเดียวก็เหมือนแหนมอยู่แล้ว ขับตรงนั้นปลิ้นตรงนี้ ยอมใส่เสื้อโหดๆแบบนี้ ดีกว่าใส่เสื้อของภูสิตา จัดการตนเองเรียบร้อย ทั้งสองก็ลงลิฟต์มาถึงชั้นล่าง หัสพรชะเง้อมองรถโดยสารแต่มันว่างเปล่า พอเห็นว่าขายาวๆของคนร่างสูง เริ่มก้าวออกจากตึก หล่อนก็ตาโต นี่อย่าบอกนะว่า ฟิตเนสอยู่ใกล้ๆนี่เอง เดินไปดีกว่า เจ้าของร่างตุ้ยนุ้ยเขาแทบทรุด ขนาดยังไม่ได้เดิน หล่อนก็รู้แล้วว่ามันต้องไกลเพียงใด แล้วที่อีกฝ่ายบอกใกล้ๆ ไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆ เชอะหลอกให้เดินออกกำลังกายพร้อมกับรับวิตามินดีชัวร์ ระหว่างทางที่เดินหัสพรจำต้องข้ามสะพาน ที่หล่อนเคยคิดทิ้งชีวิตดิ่งลงสู่ก้นแม่น้ำ ดีที่ได้คนร่างสูงแสนใจดีช่วยเหลือไว้ ไม่งั้นคงสิ้นชื่อนางสาวหัสพรจงกิจดีไปแล้วแน่ๆ ขาป้อมรีบสาวเท้าให้ทันคนพี่ ที่เดินห่างออกไปไกลหลายช่วงตัว ภูสิตาเดินชิวๆ แต่หล่อนกลับต้องวิ่งหน้าตั้ง คนอะไรสูงจังเกือบเกือบร้อยแปดสิบเซนติเมตรเลย คุยนานๆก็ชักจะเมื่อยคอเหมือนกัน หัสพรเดินคิดอะไรเรื่อยเปื่อย จนกระทั่ง จมูกหมาคือฉายาของหล่อน หมูปิ้ง กลิ่นมันช่างหอมน่ากินจริงๆ เนื้อหมูที่แทรกมันถูกย่างในเตาถ่าน ควันลอยฟุ้งตลบอบอวน แค่เห็นสีควันหัสพรก็คะเนได้แล้ว ว่ามันคือหมูปิ้งโบราณไม่ผิดแน่ๆ ถึงหล่อนจะอ้วนและชอบของกิน ทว่าหมูปิ้งนมสดที่ใส่มันเยอะๆนั้นไม่ถูกจริตเอาซะเลย มันทั้งเลี่ยนและไม่อร่อย สู้แบบไม้เล็กที่ใช้สันคอหมูหมักเครื่องเทศจนเข้าเนื้อ ก่อนนำไปย่างไม่ได้ แค่คิดว่าลิ้นสัมผัสและฟันได้กัดกลืนกินมันลงคอ ก็แทบจะอดใจไม่ไหวแล้ว คล้ายต้องมน หัสพรใช้จมูกนำทางไปจนถึงหน้าร้านข้าวเหนียวหมูปิ้ง ยืนน้ำลายสอ สูดกลิ่นหอมจากเตาถ่าน ตาเป็นประกายพราวระยับ กลืนน้ำลายไปหลายอึก เลียปากแผลบๆ พร้อมกับท้องร้องโครกคราก เอา หันษา กำลังจะอ้าปากสั่งอยู่แล้วเชียว แต่ถูกมารผจญซะก่อน เจ้าหมูอมชมพูผู้หิวโหย ส่งค้อนขวาบไปที่คนร่างสูง กินไม่ได้ค่ะ แล้วก็ลากร่างตุ้ยนุ้ยออกจากหน้าร้านทันที ท่ามกลางเสียงหัวเราะขบขันของแม่ค้า เนื่องจากหัสพรส่งสายตาละห้อย มองหมูบนถาดที่มีน้ำมันหมูปิ้งเยิ้มๆอยู่ด้วย ถ้าได้เอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำหมูปิ้งแล้วแล้วก็ นั่นคือสวรรค์ของเด็กอ้วนเลยนะ หัสพรงอนตุ๊บป่องมาจนถึงหน้าฟิตเนส ผู้สิตาทำได้แค่มองตามร่างตุ้ยหนุยที่เดินสะบัดก้นปลีกไปนั่งอีกด้าน ร่างสูงเดินไปรับข้าวกล่องที่สั่งหน้าร้านฟิตเนสไว้ ก่อนจะยื่นให้คนโมโหหิว มื้อเช้าค่ะ คอตันตันชะเง้อมองก่อนแสดงสีหน้าไม่ค่อยดี ไม่น่าอร่อยเลย ร้านคุณแจงทำอาหารคลีนอร่อยนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วย ถ้าเป็นร้านอื่น กล่องนี้เกือบร้อยเลย นี่กล่องละห้าสิบเอง มื้อเช้าถือเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด ต่อให้ชีวิตเราจะเร่งรีบแค่ไหน การได้กินของที่มีประโยชน์ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ พี่สั่งเป็นข้าวกล้องกระเพราอกไก่ ไข่ต้ม กินคู่กับผลไม้อย่างแอปเปิลไว้ให้ คุณแจงใจดี เธอแถมน้ำฝรั่งคั้นสดมาด้วย ดูสิ น่ากินออก พอฝากล่องถูกเปิด คนที่เคยได้รับฉายาจมูกหมาก็ได้กลิ่นหอมลอยโชยมา ลองกินแล้วจะติดใจนะ ไม่รู้เทรนเนอร์สาวได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยหรือไร ถึงได้เชียร์ขายหนักมาก หัสพรลอบกลืนน้ำลาย เพราะกลิ่นมันหอมเย้ายวนให้ลงกระเพาะซะจริง รับกล่องข้าวและช้อนได้ จึงตักเข้าปากหนึ่งคำ ตากลมทอประกายขึ้นมา แต่ทำทีเป็นเฉยๆ ผู้สิตาได้แต่แอบอมยิ้ม มองแก้มที่เคี้ยวข้าวตุยๆ อร่อยใช่ไหมคะ ก็พอกินได้ คนที่บอกพอกินได้ ตักข้าวอีกช้อนและอีกช้อน เคี้ยวช้าๆ ค่อยๆกิน ถ้ากินเร็วไปบางทีสมองมันสั่งการไม่ทัน ทำให้เวลาอาหารลงกระเพาะไปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่ม พอเราเคี้ยวช้าๆ อาหารถูกบดด้วยฟันจนละเอียด สมองก็สั่งการให้อิ่มและหยุดกิน มันจะอิ่มนานกว่า ที่สำคัญร่างกายดึงสารอาหารไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าด้วยค่ะ หัสพรหยุดเคี้ยว อมข้าวไว้ในปากครู่หนึ่ง ปากอมชมพูยื่นออก คนมองครางในใจ น่ารักซะจริง อย่าอมข้าวสิคะเด็กหญิงหันษา นั่นแหละหล่อนจึงเริ่มเคี้ยวอาหารอีกรอบ ครั้งนี้เคี้ยวช้าๆ ตามที่เทรนเนอร์ประจำกายบอก ไม่น่าเชื่อว่าการทำแบบนี้จะทำให้หล่อนอิ่มเพียงแค่กินข้าวหนึ่งกล่องเอง สักพักมีสายโทรเข้าในเครื่องภูสิตา หญิงสาวรับจึงทำให้รู้ว่าลูกค้าที่นัดไว้กำลังจะเข้าฟิตเนสมาแล้ว ภูสิตาจึงได้เตรียมตัวได้ฝากหัสพรไว้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ให้เซลล์คอยแนะนำแพ็กเกจที่ทางฟิตเนสมี หัสพรเลือกเป็นแพ็กเกจ พี ที สูงสุดคือ ห้าสิบ ชั่วโมง หล่อนได้โปรโมชั่นโปรแกรมต่อยมวยและพิลาทิสฟรีอีก ห้า ชั่วโมง หัสพรจัดการสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเรียบร้อย ระหว่างรอภูสิตา ร่างตุ้ยนุ้ยจึงเดินสำรวจฟิตเนสทุกชั้น ก่อนมานั่งที่บาร์น้ำสำหรับลูกค้า ในระยะสายตาปรากฏร่างสูงของภูสิตา ภายใต้ชุดแบรนด์ของทางฟิตเนส ดูเหมือนมันจะรัดรูป จนทำให้เห็นทรวดทรงที่ชัดเจนของอีกฝ่าย หุ่นดีจัง หัสพรอดชื่นชมร่างกายของภูสิตาไม่ได้ เทรนเนอร์ของหล่อนเป็นคนรูปร่างสูง ทว่าไม่เก้งก้าง กล้ามแขนและขาเป็นมัดๆ เมื่อคืนแอบเห็นว่าฝ่ายนั้นมีซิกซ์แพคด้วย ก้นก็สวย คง squat หนักน่าดู แต่ใดๆที่มาจากความเพียรพยายามของคนร่างสูงนั่นแหละ ถึงได้ร่างกายนั้นมา การนั่งเท้าคางมองภูสิตา เทรนนิ่งลูกค้าเป็นชั่วโมง ดูจะเพลิดเพลินมากกว่าดูซีรีส์สักเรื่องซะอีก เทรนเนอร์สาว training ลูกค้าเรียบร้อย ก็หายเข้าไปในโซนเฉพาะ staff สักพัก ก่อนจะออกมาพร้อมกระเป๋า มือเรียวยื่นกระเป๋ามาตรงหน้า พี่ไปยืมรองเท้าเพื่อนมาให้ ก็เสื้อกับกางเกงด้วย หันษาน่าจะใส่ได้นะ ไหนๆก็มาแล้ว ลองเข้าคลาสที่พี่สอนสักหน่อยก็แล้วกัน แต่ก่อนจะเข้าต้องไปวอร์มร่างกายก่อน พี่ต้าสอนคลาสอะไรคะ Body Combat แค่ได้ยินก็จะเป็นลมแล้ว มันเป็นคลาสที่เลื่องชื่อว่าทั้งสนุกและเหนื่อยมากๆ เป็นการรวมศิลปะการต่อสู้หลายแขนง ประกอบกับเสียงเพลงที่ตื่นเต้นเร้าใจไว้ในคลาสเดียว หล่อนเคยดูไอดอลสาวด้านการออกกำลังกายอย่างคุณเบบี้มาบ้าง วิดีโอสอน Body Combat ก็เคยดู แต่ตอนนั้นนอนดูพร้อมหยิบขนมเข้าปากไปด้วย แค่ดูเอาสนุก ไม่ได้คิดลงมือทำจริงๆ ทว่าคราวนี้คงหนีไม่รอด เพราะเทรนเนอร์ประจำตัวเป็นผู้สอนเอง ภูสิตาตั้งค่าเครื่องปั่นจักรยานไว้ให้ ก่อนขอตัวไปอาบน้ำ เริ่มไม่ถึงสามนาที อาการเหนื่อยหอบก็มาเยือนซะแล้ว แต่หล่อนต้องทำ เพราะขืนอู้ได้โดนภูสิตาดุแน่ๆ ครบสิบห้านาทีคนพี่ก็เดินมาดู ก่อนจะพาไป warm up ร่างกายที่เครื่องเล่นอื่นอีกราวๆสามสิบนาที ขอ น้ำ เสียงหัสพรมีแต่ลม เพราะหล่อนหายใจแทบไม่ทัน รีบคว้าขวดกระดกอักๆ อย่ากินน้ำเยอะล่ะ เดี๋ยวตอนเข้าคลาสต้องมีกระโดด การเคลื่อนไหวตัวเยอะอาจจะจุกได้ พี่ต้า แค่นี้หันษาก็จะไม่ไหวแล้วนะคะ ลองเข้าดูก่อน ไม่ต้องใส่เต็มแรงก็ได้ เอาเท่าที่ไหว ถ้ารู้สึกหน้ามืดไม่ไหวจริงๆ หรรษาเดินออกจากห้องได้เลยนะ คนพี่ส่งยิ้มละไมมาให้ ทั้งยังยกมือลูบศีรษะเบาๆ ร่างตุ้ยหนุยสะดุ้งเล็กน้อย อยู่ๆหัวใจกลับสั่นระรัว พอแหงนหน้ามองคนตรงหน้า แก้มหล่อนกลับร้อนเผาขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ หล่อนสะบัดศีรษะและตัวหนีทันที กระแอมเล็กน้อยเพื่อเรียกสติ แหม ถ้าหรรษาออกจากห้องก่อนได้โดนพี่ต้ากินหัวแน่ๆ หรรษาจะอยู่จนจบค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่าไหนมันยากเกินกว่าที่หรรษาจะทำได้ หรรษาขอไม่ทำนะคะ กลัวบาดเจ็บ ได้ค่ะ ถ้าหรรษาอยู่จนครบชั่วโมงที่พี่สอน พี่มีรางวัลให้ จริงนะคะ คำตอบคือการพยักหน้า ภูสิตายิ้มเอ็นดูเจ้าหมูชมพู ที่ดูจะตื่นเต้นซะเหลือเกิน คลาส Body Combat ผ่านพ้นไปเรียบร้อย อาจเพราะเป็นช่วงเช้า จึงมีลูกค้ามาร่วมกิจกรรมไม่เยอะมาก แต่ก็เยอะอยู่ดีสำหรับหัสพร หล่อนอยู่ท้ายแถว คอยมองภูสิตาออกท่าทางบนเวที ต้องบอกว่าคนพี่ส่องแสงความคาริสมาเปี่ยมเสน่ห์เป็นอย่างมาก ทั้งยังสอนสนุกและบิ้วอารมณ์เก่ง หัสพรคิดว่าจะชกลม หรือยกขาไม่ได้ตั้งแต่สิบนาทีแรก ที่ไหนได้ หล่อนอยู่จนจบคลาส จนภูสิตาเอ่ยชม แต่สภาพก็คืออ่อนเปลี้ยเพลียแรง แข้งขาอ่อนไปหมด เป็นไง สนุกไหม คุณครูประจำคลาสเอ่ยถามเสียงสั่น เม็ดเหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้าสวยคม เสื้อเปียกชื้นด้วยเหงื่อไคล หล่อนยังไม่ได้ตอบ ก็มีลูกค้าหลายคนเดินเข้ามาทักทายพูดคุยกับภูสิตา ระหว่างนั้นพอดี อีกครั้งที่หัสพรได้ลอบมองคนตัวสูง ดูเหมือนฝ่ายนั้นจะฮอตในหมู่ลูกค้าผู้หญิงอยู่พอสมควร หล่อนเห็นว่ามีหลายคนส่งยิ้ม และดูขวยเขิน ขณะเข้ามาพูดคุยด้วย ภูสิตาวางตัวนิ่งเฉย ตอบและคุยเท่าที่ทำได้ พอไม่มีใครรุมจึงเดินมาหาร่างตุ้ยหนุยที่รออยู่บริเวณบาร์น้ำ เดี๋ยวพี่มี train ลูกค้าอีกสองคนนะ หรรษาจะเข้าคลาสอื่นหรือปั่นจักรยานอีกก็ได้นะ ไม่อยากปั่นจักรยานแล้วค่ะ เมื่อยขามากๆ งั้นลอง gym ball ไหม สนุกนะ นั่งเต้นบนลูกบอลอันใหญ่ๆแบบนั้นน่ะ คนพี่ชี้ไปทางอุปกรณ์ออกกำลังกาย มีลูกบอลสีฟ้าวางเรียงอยู่หลายลูก โดย gym ball สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย เหมาะกับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรม เนื่องจากช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี มีการใช้ลูกบอลเป็นตัวช่วย พร้อมท่าทางประกอบเพลงที่สนุก จึงทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงชอบ เพราะไม่ต้องออกแรงมากเหมือน Body Combat ทว่าก็ได้เหงื่ออยู่พอสมควร ลองเข้าดูนะ ได้ค่ะ วันนี้ทั้งวันหัสพรอยู่ในฟิตเนสจนเกือบเย็น มื้อกลางวันหล่อนกินอาหารคลีนร้านคุณแจงอีกครั้ง พักเทรดหุ้น ดูซีรีส์ไปสองตอน ก่อนเข้ามาออกกำลังกายด้วยการเดินบนลู่วิ่งอีกประมาณชั่วโมง พอภูสิตาส่งสัญญาณว่าใกล้เวลากลับแล้ว จึงเข้าห้องพักไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นไงบ้างวันนี้ สนุกไหมคะ คนพี่ถามขณะจับไหล่น้องให้เดินชิดเข้ามาอีกฝั่ง ส่วนตัวเองอยู่แทนที่ เพราะเกรงว่าหล่อนจะถูกรถเฉี่ยวเอาได้ หัสพรลอบมองการกระทำนั้นเงียบๆ ดูเหมือนเสียงกลองจะดังขึ้นมาที่อกซ้ายอีกครั้ง ว่าไง เงียบไปเลย คงเพราะหัสพรมัวแต่คิดว่าร่างกายผิดปกติ เพราะออกกำลังกายมากไปหรือเปล่า ถึงทำให้ใจเต้นแปลกพิกล คนที่ยังไม่ได้คำตอบจึงเอ่ยถามขึ้นอีกครั้ง ก็สนุกค่ะ แต่เหนื่อยมากเลย แล้วก็หิวด้วย แวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดก่อนไหม แต่หันษากินได้แค่เกาเหลาไม่ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวและต้องไม่ปรุงด้วยนะ แค่ฟัง หัสพรก็อยากจะโวยวายร้องกรีดแล้ว วันนี้ใช้ร่างกายหนักที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยกระมัง คนพี่ยังมาลิดรอนการกินมื้อเย็นอีก ให้ตายเถอะ พี่ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักกับวัดสัดส่วนหันษาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปวัดที่ฟิตเนสแล้วกัน ฮะ พี่ต้า จะไม่ให้หันษาพักสักวันสองวันหน่อยหรอคะ พรุ่งนี้สลับไปเล่นเวทเทรนนิ่ง ไม่หนัก เบาๆ อยากจะกรอกตาให้คำว่าเบาๆ ที่ภูสิตาบอกด้วยรอยยิ้มซะจริง ใครเชื่อก็บ้าแล้ว วันนี้ทั้งวันหล่อนเห็นหมด ว่าคนร่างสูงทำอะไรกับลูกค้าของตนเองบ้าง คนแรกถึงกับออกปากว่าพอแล้ว เหนื่อยแล้ว ส่วนคนที่สองแทบคลานกลับบ้าน คนสุดท้ายเหงื่อโชก เสื้อเปียกจนนึกว่าไปเล่นน้ำสงกรานต์มาอย่างนั้นแหละ นี่หล่อนเจอเทรนเนอร์สายโหดเข้าแล้วใช่ไหมเนี่ย ตายตายตาย